สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อนะ เป็นการอ่านที่ภาพรวมเท่านั้น อ่านจากดาวจรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ เราย้ำว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากแล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาจนถึง 15 พฤศจิกาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกา ทำให้คุณอยากจะอยู่คนเดียวมากขึ้น อยากอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยอยากสนใจโลกภายนอก ไม่อยากยุ่งกับคนอื่น คุณจะคิดมากนิดนึงนะในช่วงนี้อาจจะช่างวิตกกังวลเสียใจผิดหวังในสิ่งที่คุณเจอทุกข์ใจกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณต้องเผชิญ การโดนหักหลังอาจทำให้ระแวงไม่ไว้ใจใครง่ายๆ มีศัตรูคอยขัดขวางความก้าวหน้า ระวังการตัดสินใจสักนิดนึงนะ คุณจะตัดสินใจเร็ว ไม่รอบคอบ การตัดสินใจด้วยความประมาทจะทำให้มีเรื่องผิดพลาดเสียหายตามมาแต่ถ้าคุณมีการเดินทางไกลในระยะนี้ถือว่าถูกกับดวงนะ ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารทับลัคจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณต้องระวัง เพราะอาทิตย์กับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูหนักๆนะ เป็นเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดอาจจะมีเรื่องให้ต้องไปโรงพยาบาล หรือจะมีเรื่องผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้แต่อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะ ปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามาทำให้คุณสามารถจะเอาชนะความยุ่งยากปัญหาทั้งหลายทั้งแหล่ไปได้ แล้วยังเป็นคนที่มีโชค มีโชคลาภลอย มีโชคดี ทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง หาเงินเก่ง แล้วก็จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินบ่อยๆด้วย ในด้านการงาน คุณจะมีไอเดียดีๆนะ มีไอเดียแปลกใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์ อาจจะชอบการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ คุณที่จะทำธุรกิจหรือทำการซื้อขายบ้านที่ดินอาคารพาณิชย์ยานพาหนะต่างๆ จะได้ผลดีมีกำไร ส่วนคุณที่ทำงานประจำ ผู้ใหญ่เจ้านายยังสนับสนุน ให้โอกาสคุณได้แสดงฝีมือในการทำงานนะ ได้อยู่ร่วมในกลุ่มสังคมที่ดี ให้ความร่วมมือสนับสนุนคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไกลหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเกิดขึ้น อาจจะเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนรูปแบบการทำงาน เปลี่ยนเนื้องานนะ แต่ว่าเรื่องเพื่อนเนี่ยคุณจะได้เพื่อนดีที่สนับสนุน แต่เพื่อนที่ไม่จริงใจก็มีอยู่เหมือนกันนะ เพื่อนที่หาแต่เรื่องสร้างแต่ความเดือดร้อนมาให้ก็มี ควรระมัดระวังในการคบเพื่อนด้วย อย่าไว้ใจใครจนมากเกินไปคนที่ดูเหมือนจริงใจแท้จริงแล้วอาจจะไม่ได้จริงใจอย่างที่ เห็น ในด้านการเงิน อังคารดาวการเงินของคุณ ทับลักษณ์นะดาวเป็นประคิดเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเรื่องแรกเป็นเรื่องหลักของชีวิตมองหาลู่ทางหาโอกาสในการหาเงินอยู่เสมอคุณจะมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานในการหาเงินเรียกว่าหาเงินเก่งนะถึงจะลำบากก็ไม่นานเดี๋ยวคุณก็มีช่องทางหาเงินจนได้ ได้เงินจากทางไกลการค้าขายในโลกออนไลน์ทำธุรกิจกับต่างประเทศหรือว่าทำงานร่วมกับคนต่างชาติส่งผลดีประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในเรื่องของเงินผู้ใหญ่ก็ยังให้ความสนับสนุนหรือว่าแนะนำโอกาสดีๆให้ความช่วยเหลือในด้านการเงินคุณจะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนในด้านการลงทุนการร่วมหุ้นทำธุรกิจมีเครดิตทางการเงินที่ดีแต่ในการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆนะถ้ามีหุ้นส่วนระวังสักนิดนึงเพราะว่ามันมีดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ใน ภพปัตตนิด้วยนะในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นต่างๆระวังการถูกหลอกถูกโกงอย่าประมาทอย่าไว้ใจในเรื่องของเอกสารสัญญาดูให้ดีข้อตกลงเอาให้ชัด ในด้านของค่าใช้จ่ายนะความที่มีอาทิตย์กับอังคารมาระวังจะเสียเงินเพราะความประมาทบุตรหลานบริวารสร้างปัญหาให้ทุกข์ใจสร้างหนี้สินให้คุณต้องชดใช้แทน ทำให้เสียเงินเกินความจำเป็นเรียกว่ามีอุบัติเหตุทางการเงิน วันที่ 15 พฤศจิกาดาวอังคารดาวการเงินเข้าพบการเงินดาวเป็นเกษตรถือว่าแข็งแรงมากอันนี้เป็นเขาเรียกว่าจุดที่ดีจุดหนึ่งนะการเงินแข็งแรงสำหรับชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนเป็นโอกาสดีๆทางการเงินโอกาสทองนะคุณจะหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหมาะกับการทำธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายการเงินจะไหลเข้านะ การเงินเรียกว่ายกระดับดีขึ้นเลยแต่ปัญหาคือวันที่ 17 ดาวอาทิตย์เนี่ยเจ้าเรือนลาภะเข้าพบการเงินจริงๆดีอีกเหมือนกันลาภะกระดุมพระเรียกว่าเงินต่อเงินนะคุณจะมีเงินเข้าได้หลายช่องทางเพียงแต่อย่างที่บอกอาทิตย์กับอังคารเนี่ย มันเป็นดาวคู่อุบัติเหตุพอมารออยู่ในเรือนการเงินแล้วต้องระวังอุบัติเหตุทางการเงินคือพอคุณหาเงินมาได้แล้วมันจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย หรือต้องใช้เงินเกินความจำเป็นเสียเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย ในด้านความรัก ดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองทับลักษณ์แต่ว่าดาวเป็นประ ดาวปัตตนิทับลักษณ์นี่ทำให้คุณมีเสน่ห์นะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนรักคู่ครองเนื่องจากการเดินทางบังเอิญเจอกันคบกันเป็นเพื่อนก่อนและพัฒนามาเป็นความรักก็ได้หรือว่าได้เพื่อนเป็นแฟนเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาแบบช้าๆแต่มั่นคง ความที่ดาวปัตตนิเป็นประต้องระวังคู่ของคนอื่น หรือได้คนรักคู่ครองที่เคยผ่านการใช้ชีวิตมาแล้ว แล้วมีดาวเจ้าเรือนอริอยู่ในภพปัตตนิคุณมีโอกาสที่จะเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามได้อยู่แล้วนะ ระวังในการคบคนสักนิดนึง บางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง หรือความรักมันต้องมีการแข่งขัน มีการแย่งชิง ถ้าความรักที่ต้องแย่งชิงคุณก็ไตร่ตรองสักนิดนึงว่ามันเป็นความรักที่คุณควรลงสนามแข่งขันไหม บางทีอยู่แบบ สวยๆเชิดๆดีกว่าเนาะ โดยเฉพาะคุณสาวๆ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ดาวอังคารที่จรร่วมดาวอาทิตย์เลย ตลอดเลยนะ ดาวคู่นี้ไปไหนไปกัน เป็นดาวคู่ศัตรูคู่แตกหัก ทำให้ชีวิตรักของคุณจะมีปัญหา มีปากเสียง มีความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือในเรื่องของมือที่สาม ความใจร้อน ความทิฐิต่างๆ หรือบางทีคนรักคู่ครองของคุณก็ไปอาสาคนอื่นเขาเยอะ ทำให้มีปัญหาเดือดร้อนตามมา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังอีกเหมือนกัน แต่ถามว่าถึงขั้นหย่าร้างไหมก็ไม่น่านะ เพราะว่าอังคารเจ้าเรือนปัตตานีจะมาเป็นเกษตรในภพการเงิน เพียงแต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็อย่าทิฐิกันจนเกินไปเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า